แล้วก็มาถึงการพยากรณ์ดวงชะตาของผู้ที่เกิดปีมะแมประจำปีพุทธศักราช 2559 นะคะ ผู้ที่เกิดปีมะแมปีนี้ ถ้าจะถามเรื่องของการงาน เตือนไว้นิดนึงนะคะ คุณอาจจะมีเกณฑ์ต้องรับภาระ รับปัญหาหนักที่จะเกิดขึ้นกับหน้าที่การงาน ให้ระมัดระวังการบริหารงาน การทำงานไม่ว่าจะเป็นเอกสารสัญญา การตกลง ต่อสัญญา หรือว่าเซ็นสัญญาใดๆก็แล้วแต่ โอกาสที่ล้มเหลว ผิดหวัง หรือใช้กรรมเก่าที่คุณเคยทำเอาไว้ เกิดขึ้นอย่างแน่นอนในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ เรียกว่าภาระหนักอึ้งมากเลยทีเดียวจ่อรออยู่หน้าประตูบ้านนะคะ ส่วนเรื่องของการเงิน ปีนี้เป็นปีที่คุณจะเอื้อนเอ่ย หยิบยืม หรือขอความช่วยเหลือจากใครก็แล้วแต่ ขอให้เป็นเพศหญิงนะคะ ถ้าหากว่าเป็นเพศหญิงเป็นผู้สูงวัย ก็สามารถมาช่วยคลี่คลายปัญหาและแก้วิกฤตปัญหาทางการเงินให้คุณได้อย่างแน่นอน ส่วนเรื่องความรัก เตือนให้ระมัดระวังนิดนึง โอกาสแตกแยก หย่าร้าง ล้มเหลว หรือต้องนับหนึ่งใหม่ เกิดขึ้นกับชะตาชีวิตของคนที่เกิดปีมะแมในปีพุทธศักราช 2559 อย่างแน่นอนค่ะ ที่สำคัญที่สุดถ้าหากว่ามีเวลาว่าง หาโอกาสเร่งรีบไปสักการะพระธาตุประจำปีเกิดของคุณก็คือ พระธาตุดอยสุเทพจังหวัดเชียงใหม่ ปัญหาต่างๆ จากหนักจะได้กลายเป็นเบา จากร้ายจะได้กลายเป็นดีค่ะ